วันนี้วันดีครับท่านผู้ชม ในภาพก็จะเห็น การสัญจรไปมา เห็นทะเลปากอ่าว ซึ่งอยู่ หน้าวัดโกกาก เป็นธรรมชาติเป็นชีวิตประจำวัน ซึ่งดูแล้ว มีความสุข มากกว่าคนในเมือง มีเรือ รับส่ง ชาวบ้านข้ามไปข้ามมา และ ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ใช้บริการ ข้ามไปข้ามมาอีกด้วย ครอบครัวเรา บิ๊กแอ๊ด โชคดีจริงๆได้ แวะมากราบ ขอพร หลวงพ่อปู่วัดโกกาก หรือว่าพระพุทธรูป ใส่แว่นนั่นเอง เราก็ได้มีโอกาส ทำบุญ ตามกำลังศรัทธาของเรา ร่วมสร้าง พระอุโบสถ หลังใหม่สูงที่สุดในโลก นะครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 มกราคมของทุกปี จะเป็น งานประจำปี กราบขอพร ทำบุญ หลวงพ่อปู่วัดโกกาก เรียกว่าเป็นงานปีทุกปี นะครับฝากไว้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบขอพรได้นะครับโดยเฉพาะ งานวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 มกราคมของทุกปี จะมีงานปีที่วัดโกกาก
เขาเช่าอะไร เยอะที่สุดอะพี่นิยมนิยมเลย
สมุทรสาคร ฝากไว้ด้วยนะครับ
ใบอ๋อเรียนเสมา อ๋อ เรียนเสมาวัด หลวงพ่อหลวงปู่โกกากหลวงพ่อปู่วัดโกกาก เขาเรียกหลวงพ่อปู่ใช่ไหมครับอ๋อ
386 868